สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาแจก ID บ้านในฟาร์มกันนะ แต่ก่อนจะมาแจก ID เรามารีวิวกันก่อนนะคะ อันนี้ไม่ใช่ ID เรานะคะ เป็น ID ของคนอื่นนะ แต่ว่าเราเอามาแจกแล้วก็มารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะ นี่ทุกคนก็เป็นห้องครัวนั่นเองนะคะ จะบอกว่าเราเนี่ยก็ไปหาทำเอาบ้านที่แบบน่ารักน่ารักสวยๆมาทำละครแล้วก็มาแจกให้ทุกคนอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ เพราะว่าเราก็จะเอาแบบ save ไว้เล่นเหมือนกันนะคะ มีโซนโต๊ะทำงานแล้วก็อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ สวยงามมากๆเลย โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็น ID นะคะ มี2 ID นะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย